สถานที่แสนสะอาด บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัว ใช้สำหรับพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆ ดังนั้นเราจึงควรดูแลรักษาทำความสะอาด และจัดเก็บสิ่งของในบ้านให้เรียบร้อยอยู่เสมอ เพื่อให้บ้านของเราสวยงามและน่าอยู่ค่ะ การจัดบ้านอย่างถูกหลักและเหมาะสมกับบ้าน ช่วยทำให้บ้านของเราน่าอยู่อาศัย ซึ่งควรคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ความสะอาด การจัดบ้านให้สะอาด จะทำให้ผู้อยู่อาศัยมีสุขภาพดี ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค นอกจากนี้จะไม่มีสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคมาอาศัยอยู่ สอง ความประหยัด การจัดบ้านให้ดูดี ไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งของราคาแพง แต่ควรนำสิ่งของที่มีอยู่แล้วมาใช้ประดับตกแต่ง โดยเลือกให้เข้ากับสภาพภายในบ้าน ซึ่งเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ค่ะ สาม ความปลอดภัย การจัดบ้านต้องคำนึงถึงด้านความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัย โดยจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบ เพื่อจะได้ไม่ทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้อาศัยค่ะ สี่ ความสวยงาม การจัดบ้านให้ดูสวยงาม จะทำให้ผู้อยู่อาศัยสบายใจ ทั้งนี้ควรเลือกประดับตกแต่งให้พอเหมาะ เพื่อไม่ให้ดูรกจนเกินไปค่ะ การวางแผนการทำงานเป็นการกำหนดขั้นตอนการทำงานไว้ล่วงหน้าดังนี้ค่ะ สำรวจและวิเคราะห์งาน วางแผนการทำงาน ปฏิบัติงานและสรุปผลของงานที่ทำ ตัวอย่างการวางแผนการทำงานบ้าน งานบ้านที่ต้องทำคือ ทำความสะอาดห้องรับแขก วัสดุอุปกรณ์ ไม้กวาดหยากไย่ ไม้กวาดขนไก่ ไม้กวาดดอกหญ้า ที่ตักผง ไม้ถูพื้น และกะละมังค่ะ ผู้รับผิดชอบ ฉันและพี่สาว ระยะเวลาที่ทำความสะอาดประมาณ สี่สิบ นาที วางแผนการทำงาน กวาดหยากไย่ ปัดฝุ่นละออง กวาดพื้น และถูพื้นค่ะ การปฏิบัติงานและสรุปผลงาน ทำงานตามที่กำหนด ตรวจสอบความเรียบร้อย แก้ไขข้อบกพร่อง และจัดเก็บอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานค่ะ การทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ จะทำให้สะอาดและน่าอยู่ ซึ่งในการทำงานควรวางแผนก่อนลงมือปฏิบัติงาน เพื่อให้ทำงานครบถ้วนและงานสำเร็จตามเป้าหมายค่ะ และเมื่อดูคลิปนี้จบเรียบร้อยแล้ว นักเรียนลองช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านดูนะคะ เพื่อทำให้บ้านของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย